สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำดอกว่านสี่ทิศนั่นเองค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ วิธีการพับง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรและที่สำคัญใช้ริบบิ้นเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถทำออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้ได้เลยเนาะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ หลักๆเลยเราก็จะใช้เพียงริบบิ้นนะคะ วันนี้เนาะปุ้มก็ใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ นี่นะคะเป็นกากเพชรทึบนะคะ ใช้จำนวน4เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสีชมพูสดใสเลยนะคะ ทีนี้ปุ้มจะตัดปลายแหลม1ด้านนะคะ แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นปลายทู่นะคะ เราก็จับริบบิ้นมานะคะ จับให้เท่ากันทั้ง4ด้านเนาะ และทีนี้นะคะเราพลิกนะคะ เอาด้านที่เป็นด้านธรรมดาเนาะ ที่มันจะมันๆนะคะ ขึ้นด้านบน นี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็พับลงมาเนาะ ให้ปลายริบบิ้นนะคะ ห่างจากจุดที่เราจะกดเป็นรอยพับประมาณ 10 เซนติเมตรนะ นี่นะคะ แล้วเราก็กดให้เป็นรอยพับเลย แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการขึ้นฐานสีเนาะ เราเอาด้านสั้นนะคะ นี่ด้านนี้นะไว้ด้านบนนะคะ ก็จะดึงออกมาริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2นะ เราจับไปคล้องเส้นที่1แบบนี้เลยค่ะ เส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2และเส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดเข้ามาในห่วงของเส้นที่1ตรงนี้ แล้วก็เราจะจับเส้นที่3นะคะ ลอดเข้ามา นี่เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะได้ฐานสีนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราใส่เหรียญได้เลยนะคะ เราก็นำเหรียญมาวางเลยนะคะ อันนี้ปุ้มไม่ได้ทำเหรียญมาให้ดูเนาะ แล้วก็จะพับนะคะ พอเราวางเหรียญเสร็จแล้ว เราก็จะพับนะคะ อันนี้เอาเส้นไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ เราหยิบแค่เส้นสั้นนะคะ ขึ้นมาทับ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็สอดใต้เส้นแรกนะคะ ที่เราพับลงไป มันก็จะล็อกกันเป็นฐาน4นะคะ จากนั้นให้เราพลิกกลับมาค่ะ แล้วก็สอดเก็บอีกหนึ่งรอบนะคะ เราสอดเฉพาะเส้นสั้นนะคะทุกคน ก็สอดเก็บไปเลยค่ะ นี่ พอเราสอดเก็บเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับมา ทีนี้เราจะมาขึ้นกลีบด้านข้างก่อนนะคะ ให้เราหยิบริบบิ้นมา ดึงโค้งกลับลงมาแบบนี้นะคะ ดึงโค้งกลับลงมาแบบนี้นะ และให้พลิกริบบิ้นหงายขึ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้ายมือ นี่แบบนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้เราสอดด้านข้าง เห็นไหมคะ มันจะมีช่องสอดอยู่ ให้เราสอดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ดึงนะคะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมพอดีนะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ดึงโค้งลงมา พลิกริบบิ้นหงายขึ้นให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็สอด เราก็ทำให้ครบนะคะ ทั้ง4เส้นเลย นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะต้องมาทำดอกตรงกลางนะคะ ก็คืออันนี้เนาะ ที่จะเป็นกลีบด้านในนะคะ นะ ให้เรานะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ เป็นเส้นนี้นะ เส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ดึงมานะคะ ให้ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางด้านขวามือ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงโค้งลงมา เข้าหาตัวแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็หมุนริบบิ้น1รอบนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เวลาสอดนะคะ เราก็สอดใต้เส้นที่อยู่ก่อนหน้านะคะ เราจะสอดลงไปแบบนี้ นี่นะคะ พอเราดึงเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นกลีบตั้งขึ้นแบบนี้เลย อีกหนึ่งรอบนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ ดึงริบบิ้นพลิกขึ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือเนาะ ดึงปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเองนะคะ ม้วนริบบิ้นนะคะ หมุนริบบิ้นหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ นะ แล้วเราก็สอดตรงช่องที่ก่อนหน้านะคะ แล้วก็สอดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมมันก็ปลายริบบิ้นนะคะ จะมาโผล่ใต้กลีบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ใช้มือช่วยนะคะ จับให้มันเป็นทรงกลีบเนาะ แล้วก็จะค่อยๆทำไปนะคะ ให้มันครบ ทั้ง4กลีบเลย ริบบิ้นไม่จำเป็นต้องเป็นกากเพชรก็ได้นะคะ ใช้ริบบิ้นธรรมดาทั่วไปได้เลยนะ โดยส่วนตัวปุ้มเองจริงๆปุ้มก็ไม่ค่อยชอบริบบิ้นนะคะ เพราะว่ามันมีเนื้อที่มันหยาบเนาะ เวลาเราดึงจัดกลีบอะค่ะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ก็ส่วนมากปุ้มก็จะใช้เป็นริบบิ้นธรรมดานะคะ อย่างของตา TW หรือว่าตามงกุฎนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้กลีบครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ นี่เราก็จะดึงจัดกลีบอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ นี่นะคะ นี่ด้านข้างเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะในขั้นตอนสุดท้ายเนาะก็คือกลีบเลี้ยงด้านนอกนะคะ กลีบตรงนี้นะ เราก็จะ นี่แหละค่ะ ใช้ริบบิ้น นี่นะคะ เส้นที่มันยาวเนาะ เส้นที่เราสอดเมื่อกี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ ให้ปลายกลีบชั้นแรกที่เราทำนะคะ ชี้ขึ้นแบบนี้นะ จากนั้นเราจับเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของกลีบนะคะ พลิกริบบิ้นมา พลิกริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ โดยให้ริบบิ้นซ้อนอยู่หลังกลีบนะ ซ้อนอยู่หลังกลีบชั้นแรกนะคะ จากนั้นเราใช้นิ้วชี้นะคะ ประคองไว้ทางด้านหลังของปลายกลีบตรงนี้ แล้วพลิกริบบิ้นนะคะ ให้มันหงายลงมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เราสอด มาตรงใต้กลีบ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันจะออกมาคู่กันนะคะ ขั้นตอนนี้เราใช้แหนบช่วยได้นะคะ เผื่อบางทีมัน ออกผิดรูเนาะ ถ้าออกถูกมันจะมาออกตรงนี้นะคะ มันจะมาออกใต้นี้เนาะ นี่นะคะ เราก็สอดเข้าไปนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ออกถูกนะคะ มันจะมาออกใต้เส้นอีกเส้นหนึ่งเนาะ ก็ดึงนะคะ นี่กลีบด้านนอกเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ อีกรอบหนึ่งนะทำไปพร้อมๆกันนะคะ จับกลีบที่เราต้องการจะ ทำนะคะ ให้ชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้นะ เอาเส้นทางด้านซ้ายของกลีบนะคะ พลิกริบบิ้นให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางด้านขวามือนะคะ ซ้อนอยู่ด้านหลังกลีบที่เราจับตั้งขึ้น ใช้นิ้วชี้ซ้ายนะคะ ประคองด้านหลังกลีบเนาะ จากนั้นนะคะ ให้พลิกปลายริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง โดยให้ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเองนะคะ แล้วเราก็สอดใต้กลีบถัดมานะคะ ริบบิ้นก็จะออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะมาออกฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ให้ครบเลยค่ะ ทั้ง4กลีบเลยเนาะ กลีบสุดท้ายนะคะ ทีนี้กลีบสุดท้ายมันจะมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะคะ เวลาเราดึงซ้อนไปด้านหลังแล้วนะคะ ให้เรา นี่ ชิดกับกลีบนี้มาเลยนะคะ เห็นไหมว่ามันจะมี2กลีบเนี่ยที่มันจะต้อง ชนกันนะคะ ให้เราเอาริบบิ้นนะคะ แทรกมาระหว่างกลีบตรงนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็บิดปกตินะคะ แล้วก็สอดใต้กลีบนี้นะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ทำเสร็จแล้วก็ใครอยากจะจัดกลีบนะคะ ก็ดึงได้เลยเนาะ ดึงจัดกลีบให้สวยงามได้เลยนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่เราดึงเนี่ย น้ำหนักมือเราอาจจะยังไม่เท่ากันเนาะ ทำให้กลีบเรายังไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็มาจัดกลีบในขั้นตอนนี้ได้นะคะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครมีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้เลยเนาะ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ ก็สามารถใช้กรรไกรซิกแซกตัดนะคะ หรือว่าจะตัดเป็นแฉกเลยก็ได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ ปุ้มก็จะใช้เป็น ลูกปัดทองนะคะ ใช้กาว ใช้ปืนกาวนะคะ ยิงแล้วก็แปะลงไปนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกว่านสี่ทิศที่ปุ้มสอนทำในวันนี้นะคะ ใครนะคะที่มีข้อสงสัยข้อซักถามนะคะคำคอมเมนต์ติชมใดๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะทักถามเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยได้ที่แฟนเพจนี้เลยค่ะ เป็นแฟนเพจ Facebook ของปุ้มเองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วย และใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะ คลิปต่อไปนะคะ ปุ้มจะพาไปทำอะไร เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ